พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ดูเหมือนการลุ้นแชมป์จะไม่ค่อยสนุกและไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ว่าไหมครับ การลุ้นหนีตกชั้นก็เช่นกัน กลับกลายเป็นการลุ้นท็อปโฟร์ที่น่าสนุกและตื่นเต้นมากกว่า เห็นด้วยเห็นต่างยังไง เดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบแล้วค่อยคอมเมนต์กันเนาะ ที่ผมต้องออกตัวแบบนี้เพราะว่าช่วงหลังๆช่องผมเนี่ยเจอคนประเภทฟังแค่ต้นคลิปแล้วเม้นเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะ ฟังให้จบแล้วค่อยเม้นนะครับ และหากท่านใดมาดูช่องผมบ่อยๆนะ ชอบก็กดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มใช้ชื่อเดียวกันภามอยากคุยทั้ง TikTok Fanpage แล้วก็ YouTube นะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการ มีสินค้าเครื่องดื่มขนมอะไรที่อยากให้ช่วยโปรโมทก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามที่เห็นด้านล่างนี้เลยนะครับ โอเค เข้าเรื่องครับ ทำไมผมใช้คำว่าการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ดูไม่น่าตื่นเต้นและไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ และการหนีตกชั้นก็เช่นกัน คือผมพาย้อนไปแค่ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วกันครับ ฤดูกาล 2022-2023 เนี่ย โอเค อันดับ 3 กับอันดับ 4 จบลงด้วยการเป็นแมนยูไนเต็ดและก็นิวคาสเซิลและรองแชมป์เป็นอาร์เซนอลและแมนซิตี้ใช่ไหมครับ ที่ 3 ที่ 4 ไม่ได้ลุ้นเลยหรอครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยตลอดเส้นทางถึงอาร์เซนอลจะอยู่เป็นจ่าฝูงและเป็นซิตี้ที่ไล่ตามจนแซงได้ในช่วงท้ายและทิ้งไปถึง 5 แต้มเนี่ย อย่างน้อยๆมันก็เป็นม้า 2 ตัวไง เป็นม้า 2 ตัวที่มันดูคู่คี่และสูสี หรือถ้าจะเอาพีคที่สุดก็คือฤดูกาลที่แล้วครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันวิ่งกันเป็นม้า 3 ตัวเลยนะลิเวอร์พูลอาร์เซนอลสลับกันเป็นจ่าฝูงเนี่ยเดี๋ยวลิเวอร์พูลเดี๋ยวอาร์เซนอลนะครับก่อน Boxing Day เป็นอาร์เซนอลหลัง Boxing Day เป็นลิเวอร์พูลและก็สลับอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งเดือนเมษายนก็ยังเป็นม้า 3 ตัวนะครับก่อนที่แมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลณวันที่ 7 เมษายนนะครับฤดูกาลที่แล้วนะลิเวอร์พูลยังอยู่เป็นจ่าฝูงอยู่เลยนะครับถึงเดือนเมษานะแล้วก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่สามารถยันเสมอลิเวอร์พูลได้และหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ drop ลง drop ลงจนสุดท้ายครับลิเวอร์พูลไปจบที่อันดับที่ 3 มี 82 แต้ม อันดับที่ 2 เป็นอาร์เซนอลมี 89 แต้มและซิตี้ 91 แต้มคว้าแชมป์ไปครองโดยการทิ้งอาร์เซนอลไป 2 แต้มและลิเวอร์พูล 9 แต้ม แต่มันดูไม่ห่างสังเกตไหมครับแต่ฤดูกาลนี้ครับคุณดูสิผมตัดออกได้หมดเลยอ่ะคู่แข่งของลิเวอร์พูลณตอนนี้ความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วนะลิเวอร์พูลทิ้งเชลซีทิ้งอาร์เซนอล9แต้มมาเดือนกว่าแล้วนะครับและก็ยังอยู่อย่างเงี้ยทิ้งแบบนี้ตั้งแต่ปีใหม่ยังปัจจุบันนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงทิ้งอาร์เซนอลอยู่6บวก1นัดอยู่ดีนะครับมันคือแต้มที่ดูห่างกันเกินไปในช่วงเวลาที่ยังต้นปีอยู่เลยนะครับมันดูเหมือนไม่ค่อยน่าตื่นเต้นอะไรเลยอ่ะและการที่อาร์เซนอลที่คุณแพ้ซิตี้5แต้มกับ2แต้มคุณด้วยมาตรฐานด้วยความน่าจะเป็นคุณไม่ควรตามลิเวอร์พูลห่างขนาดนี้โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาถึงมกราที่ลิเวอร์พูลสะดุดไปถึง4เกมนะครับเสมอนิวคาสเซิลเสมอฟูแล่มเสมอแมนยูไนเต็ดและเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างน้อยอาร์เซนอลมันควรจี้เข้าไปได้ใกล้ๆบ้างถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลแค่3หรือ4แต้มการลุ้นแชมป์มันสนุกกว่านี้และมันดูน่าตื่นเต้นกว่านี้ ผมถึงบอกว่าการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ไม่สนุก และในจากการลุ้นหนีตกชั้นนี่ครับ ตอนนี้ทีมท้ายตารางนะครับ นอกจากวูฟแฮมตันเลสเตอร์อีสวิชที่มันดูใกล้เคียงและไม่ห่างกันมากเนี่ย ตั้งแต่วูฟแฮมตันอันดับ 17 ยัง 16 เอเวอร์ตันห่างกัน 7 แต้มนะครับ หรือเลสเตอร์ซิตี้นะครับตามเอเวอร์ตันถึง 9 แต้มมันดูเยอะเกินไป และผมไม่คิดว่าเอเวอร์ตันด้วยมาตรฐานของพวกเขาเพราะพวกเขาไม่เคยตกชั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตกชั้นตอนนี้ก็เหมือนรอดได้แค่ 1 จาก 3 ทีมคือวูฟแฮมตันเลสเตอร์แล้วก็อิปสวิชทาวน์ทีมใดทีมหนึ่งรอดแค่นั้นเซาท์แฮมตันไม่รอดอยู่แล้วในมุมของผมนะครับ ทีนี้ไปดูที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ top four สำหรับผมผมขอตัดแอสตันวิลล่ากับบอร์นมัธออกเลย จริงๆนะในทางปฏิบัติยังได้นะครับในทางทฤษฎียังเป็นไปได้นะ วิลล่าเองยังตาม top four อย่างเชลซีอยู่แค่ 6 แต้มนะครับ ซึ่งมันดูไม่เยอะ แต่ด้วยความที่เป็นวิลล่าและได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเอฟเอคัพก็ยังอยู่บนเส้นทางโปรแกรมพวกเขาเยอะเกินไปนะครับ ทีมของพวกเขายังใหญ่ไม่พอที่จะลุ้นได้ขนาดนั้น ผมมองว่าพวกเขาจะไปไม่ทันครับ พวกเขาเอาง่ายๆ อย่างฟอเรสเนี่ยพวกเขาตาม 10 แต้มพวกเขาแซงไม่ได้ ผมเชื่อว่า 14 นัดกับฟอเรสที่ไม่มีบอลยุโรปวิลล่าแซงไม่ได้ครับ มาตรฐานของฟอเรสอย่างน้อยถึงจะสะดุดยังไงก็คงไม่สะดุดถึงขั้นที่วิลล่าจะแซงได้ กับเชลซีวิลล่าก็แซงยาก 6 แต้มมันเป็นไปได้แต่ผมว่ามองยาก หรือต่อให้แซงเชลซีได้ ผมก็มองว่าจะแซงทั้งเชลซีและซิตี้เนี่ยยากนะครับหรือแม้กระทั่งนิวคาสเซิลยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยวิลล่าตัดออกบอร์นมัธด้วยมาตรฐานทีมถึงฟอร์มดียังไงผมมองว่าพวกเขาก็ไปไม่ถึง ตอนนี้มันเหลือ 2 โควต้ากับ 4 ทีมในมุมผมนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยแชมป์อยู่แล้ว ผมเชื่ออย่างนั้นอาร์เซนอลจะไล่ลิเวอร์พูลทันหรือไม่ทันยังไง พวกเขาไม่หลุดจากที่ 2 หรืออย่างแย่ที่สุดอาร์เซนอลก็ไม่เกินที่3นะครับไม่หลุด top four ฉะนั้นโควต้าใน top four มันก็จะเหลือแค่ 2 จาก 4 ทีม คือนอตติงแฮมฟอเรสต์เชลซีซิตี้แล้วก็นิวคาสเซิลของซิตี้ด้วยการเสริมทัพด้วยขนาดทีมด้วยความเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอลาผมเชื่อว่ายิ่งถ้าพวกเขาตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับการเจอมาดริดนะพวกเขาไม่หลุด top four ครับ อีกหนึ่งโควต้าหรือต่อให้พวกเขาจะเข้ารอบนะ ผมก็เชื่อว่าด้วยขนาดของทีมเนี่ยซิตี้จะประคองตัวให้อยู่จบ top four ได้ใน 4 ทีมนี้ผมให้ซิตี้เป็นภาษีเหนือกว่าทุกทีมนะครับ รองลงมาเนี่ยเชลซีฟอเรสต์และนิวคาสเซิลสำหรับผม 3 ทีมนี้เปอร์เซ็นต์ใกล้กันมากครับเชลซีมีขนาดทีมที่ใหญ่กว่าชาวบ้าน แต่พวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีความไม่นิ่งสูงมาก พวกเขาพร้อมที่จะไม่ชนะใคร 3-4 นัดหรือ 4-5 นัดชนะนัดเดียวทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เชลซีถึงแม้พวกเขาจะใช้ชุดสำรองในคอนเฟอเรนซ์ลีกแต่ผมมองว่าด้วยความไม่นิ่งนะครับด้วยความที่ความคงเส้นคงวาของนอตติงแฮมฟอเรสต์กับความที่นิวคาสเซิลไม่มีบอลยุโรปผมมองว่าเชลซีไม่ได้เป็นต่อนิวคาสเซิลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เยอะเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย 3 ทีมเนี้ยผมตั้งเป็นคำถามแล้วกันครับว่าสำหรับคนที่มาดูนะครับ ผมให้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและก็ซิตี้จบท็อปโฟร์อีกทีมหนึ่งคุณคิดว่าจะเป็นทีมไหนนอตติงแฮมฟอเรสต์เชลซีหรือนิวคาสเซิลมาเม้นไว้ใต้คลิปนะ หรือส่วนไหนที่คุณเห็นด้วยเห็นต่างยังไงก็เม้นอย่างมีเหตุผลนะครับ ไม่ต้องด่าไม่ต้องแซะกันนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ